สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่มาร์กี้อึ้งหลังทราบค่าเทอมหลานแฝดออกปากไม่ต้องเรียนแล้ว เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ในรายการ ป๊อกกี้ on the run ซีซั่น 4 EP 80 แม่เหน่งอรศรีคุณแม่ของสาวมาร์กี้ ราศรีแวะมาเยี่ยมและช่วยเลี้ยงหลานๆน้องมีก้าและน้องมียาหลังหนุ่มป๊อกไปทำงานไม่อยู่บ้านหลายวัน มีการซื้อขนมมาฝาก รวมถึงถามไถ่ความเป็นไปของทุกคนด้วย เมื่อคุณยายทราบว่าหลานๆกำลังจะเข้าเรียนอนุบาลในโรงเรียนแถวๆบ้านก็ยิ้มแก้มแทบปริ แต่พอรู้ว่าค่าเทอมคนละเท่าไหร่ก็เล่นทำเอาคุณยายถึงกับช็อกจนอ้าปากค้างไปเลย เพราะมาร์กี้เผยว่าค่าเทอมคนละ 200,000 บาท เรียน 2 เทอม 400,000 บาท 2 คนรวมกันประมาณ 800,000 กว่าบาท เล่นเอาคุณยายถึงกับลั่นออกมาว่าไม่ต้องเข้า เดี๋ยวยายเลี้ยงเอง เดี๋ยวสอนให้ภาษาอังกฤษ A to Z หรือคณิตศาสตร์ยายก็สอนได้ คิดค่าเทอมแค่ 8,000 บาทเท่านั้น พร้อมโชว์ท่องสูตรคูณให้หลานๆดู ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ